เออมีคนเขา ส่งภาพโอ้ตกใจเหมือนกันเนี่ยเห็ด อืม <laughs> เห็ด เคยเห็นเห็ดไหมหัวหน้าฉัน
เคย
เห็ดนะ เห็ดโคนอ่ะ โคนมันใหญ่ นี่ ลองสันนิษฐานได้ว่า ล่มมันดอกเห็ดนี่มันโตแค่ไหน เพราะเธอหน้าเทียบมา
โอ้
อืม ห้าสิบเซนเลย
ร่มพิการ
เล็กไป
เนอะ
สองเมตร ก็ยังเล็กไปอีกนิดหนึ่ง เล็กไปอีกนิดหนึ่ง สามเมตรจ้ะ เห็ดอีหยังหวาเลย ได้ แค่ใส่ปากกันนะ เห็ดยักษ์อ่ะ เห็ดอีหยังหวาเลย <laughs> พอเธอพูดถึงเรื่องผักเนี่ย ก็เลยต้องพูดถึงเรื่องเห็ด <laughs> เผื่อเธอจะไปปลูกบ้างไม่ใช่อะไรหรอก เอ๊ะเห็ดอีหยังหวา ได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยโอ้นึกถึงข้าวต้นกลับเลยอ่ะ อืม เอ๊ะทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นนะ เห็ดน่ะ เกิดมาก็ไม่เคยเจอเลย